สวัสดีครับ โหราศาสตร์จัดง่าย บาย ชุติเดชโหราศาสตร์ครับ โดยผมอาจารย์นพนะครับ คลิปนี้ความรู้วิชาโหราศาสตร์เรื่องของเลขศาสตร์ครับ ซึ่งเป็นศาสตร์ลูกหลานของวิชาโหราศาสตร์ใหญ่นะครับ เลขศาสตร์ใช้ได้ง่ายใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน ถือว่าสำหรับประเทศไทยเนี่ยเริ่มได้รับความนิยมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบ นะเป็นต้นมา ดูพื้นฐานนะครับ วิชาโหรเนี่ย ดาวพระอาทิตย์ครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์ก็มีดาวอาทิตย์เป็นดาวประจำตัวท่าน เลขประจำตัวคือเลขหนึ่งครับท่านที่เกิดวันจันทร์นะก็จะมีดาวพระจันทร์ครับเลขประจำตัวตัวแทนก็คือเลขสองครับ ท่านที่เกิดวันอังคารครับมีดาวพระอังคารเป็นดาวประจำตัวตัวแทนดาวคือเลขสามครับ ท่านที่เกิดวันพุธนะพุธกลางวันนะครับท่านจะมีดาวพระพุธเป็นดาวประจำตัวหรือเลขสี่ครับท่านที่เกิดวันพุธกลางคืนก็คือนับตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงก่อนหกโมงเช้าพุธกลางคืนมีดาวพระราหูเป็นดาวประจำตัวตัวแทนดาวคือเลขแปดครับ ท่านที่เกิดวันพฤหัสบดีครับ มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัวนะครับดาวบุญตัวแทนดาวคือเลขห้าครับ ท่านที่เกิดวันศุกร์ครับมีดาวพระศุกร์ดาวประจำตัวตัวแทนดาวคือเลขหกครับ ส่วนท่านที่เกิดวันเสาร์นะมีดาวพระเสาร์เป็นดาวประจำตัวตัวแทนดาวคือเลขเจ็ดครับเรียกว่า เป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับสำหรับเลขประจำตัวของท่านจะต่อยอดในวิชาโหราศาสตร์หรือว่าการประกอบเลขศาสตร์เลขมงคลในชีวิตประจำวันได้ต่อไปในความรู้คลิปหน้าครับ